แม่จ๋าแม่โอ้ยแม่อยู่ไหนเนี่ยโทรศัพท์โทรก็ไม่รับสายนะแม่ แม่ทำอะไรอยู่อ้าวแล้วหาอะไรอยู่ล่ะเนี่ยหาอะไร
แม่หาของอยู่
หาอะไรล่ะ
หาโทรศัพท์
แม่นี่ไงโทรศัพท์นี่อยู่นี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 ่ อ้าวแล้วเป็นอะไรเลยเนี่ยอ้าวเนี่ยยืนสินะโอ้ยอ้าวแม่ตาแม่เป็นไรเนี่ย
โอ้ยแม่มองเห็นลางๆลูก
โอ้แสดงว่าเป็นต้อแน่ๆนะแม่
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมไม่ไปหาหมอ เงินก็มีตั้งเยอะแยะส่งให้ทุกเดือนแล้วทำไมไม่ไปหาหมอ
ไม่เป็นไร แม่ไม่อยากให้หนูเป็นห่วงแม่เสียดายเง
โอิ้ยเงินแม่เอ้ยเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรแม่ปะต่อไปนี้ไม่เป็นไรนะแม่นะ
น
แม่มองไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะเป็นตาให้แม่เอง แม่ไปอยู่กับหนูนะ ไปอยู่กับหนูเดี๋ยวหนูพาไปหาไปหาหมอ เดินดีๆแม่
ความรักและปรารถนาดีของคนทั้งสองคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ ที่ทำให้เรารู้ว่าวันนี้ค่ะ แม่ก็รักแล้วก็เป็นห่วงลูกนะ ส่วนลูกก็รักแล้วก็เป็นห่วงแม่ แต่จะดีมากๆเลย ถ้าวันนี้เราต่างคนต่างดูแลตัวเองให้ดีและที่สำคัญอย่าทำให้อีกคนนึงต้องเป็นห่วงมากๆ เพราะไม่งั้นก็จะเกิดความทุกข์ทั้งคู่ค่ะ